สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวแอนโทนีนะ ตัวนี้ส่วนสูง ห้าฟุตแปด ถนัดเท้าซ้าย skill move ห้า ดาว แล้วก็ weak foot สี่ ดาวครับสำหรับเคมีที่เหมาะสมเนี่ย ผมคิดว่ามีอยู่ทั้งหมด สอง option นะ option แรกจะเป็น Hog และก็ option ที่สองเนี่ยจะเป็น Hunter แต่ส่วนตัวผมแนะนำ Hog นะ boost physicality นิดนึงก็ยังดี ส่วน role เนี่ยในตำแหน่ง อาร์ เอ็ม อาร์ ดับเบิลยู ก็จะมี Wide Playmaker plus plus กับ Inside Forward plus plus นะ แล้วก็ในส่วนของ Play Style Plus เนี่ยก็จะมี Finesse Shot Plus Incisive Pass Plus แล้วก็ Rapid Plus นะ ส่วน Play Style ปกติก็จะมี Technical Flair Trickster Pace Proven Relentless แล้วก็ Trivela ครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชม gameplay เนี่ย หากใครสนใจเติม coin เกม EAFC ยี่สิบห้า แบบปลอดภัยเนี่ย ต้องร้านนี้เลยนะ สิบห้า Coin Thailand ใส่โค้ด FUTROSSI เนี่ย มี coin แถมให้ด้วย ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ส่วนใครที่สนใจเติม point เขียวเกม EAFC ยี่สิบห้า ต้องร้านนี้เลยนะ OverTopup ร้านรับเติมเกมที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย สะดวกปลอดภัย และที่สำคัญราคาถูกสุดๆ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เช่นกันครับ อุ้ยแอนโทนีมาว่ะ speed อุ้ยเร็วเลยเนี่ย พูดเป็นเล่น ดูเร็วมาก อะ ลองปั่นดู อู้ น่าสนใจ น่าสนใจ เป็นตัวที่ เอ้า อย่าเพิ่งออกดีโห อย่าเพิ่งออกดี เจอเดิมหมุนเข้าไปอ่ะ เพจหนักๆ อันนี้ผมเปลี่ยน เปลี่ยนมุมกล้องใหม่นิดนึงนะ เป็นสิบเจ็ดจากสิบเจ็ดสามเป็นไอ้นี่ศูนย์สิบที่เกียจเล่น tele broadcast แล้วอะมา แอนโทนี อุ้ยแต่ทำไมมันเมื่อกี้ไม่ค่อยพุ่งอะเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวหมุนแล้วปั่นแม่งเลย <laughs> บอลโลปั่นเขียวๆ โอ้โห ลูกที่สองก็ตาม signature เลย กลับมา หมุนแล้ว ยังไง dribbling เก้าเก้า เอ้า ยังไงอะ ยังไงอะ dribbling เก้าเก้า ยิงเลย โอ้ยเกือบไม่เข้า สวยมาก สวยมาก แต่ดูคล่องจริงเว้ย มันตามจอยจัดเลย จัดบอลเลย แอนโทนีไป สีมอโอ้โห แทงสวยมาก ไป แอนโทนีหลุดเดียว ดู finesse shot ซะก่อน ติดแดงก็ยังเข้า ความคมสำหรับปีกคือแอนโทนีผ่านมาก ๆ เลยเว้ย ขึ้นมา ไปต่อ อีกลูกไป แอนโทนีโอ้โหแต่มันฉีกดีมากเลยอะมุดเข้ามาก่อน ยิง เออ สวย การตอบสนองกับพวก left stick อะไรพวกนี้แอนโทนีทำได้ดีกว่าที่คิดเยอะ เอาใหม่มา ขึ้นเกม ล่าง บน ยาวๆนะ แอนโทนีฝากให้เพื่อนแล้ว incisive ทำงาน เอาใหม่ พอกลับมา กลับมา แอนโทนีหมุนหนึ่งที แอนโทนีปั่น โอ้โห ลูกพุ่งดูดเข้าโกไปเลยอ่ะ อันนี้สวยมาก คือเวลาปั่นมันดูแบบลูกดูดจริงว่ะ มา เอาใหม่ ล่าง แอนโทนีไป speed เนี่ยถ้าปรับเป็น winger อะไรเงี้ย มันเลี้ยงดันลาย เลี้ยงดันลายโคตรเก่งอ่ะ เพราะแบบ speed มันฉีกดีมากเลยเว้ย มา โอ้โห ดูดิ ความคล่อง คล่องเวอร์มากเลยเว้ย สุดว่ะ สุดจริงว่ะ มันตามจอยโหดมาก dribbling คือแบบเกือบเต็มสิบอะ แอนโทนีซิ่งเลย ยัด speed boost ไป โคตรพุ่ง ดูดิ พุ่งมากเพียร์เรา tap in ได้ปะได้อยู่แล้ว assist ไป งามๆ speed boost ฉีกแล้วแบบ สมมติใครเล่น winger นี่ดันไลน์โคตรสนุกอะมันมันชนะทุกตัวเลยเว้ย มาเตรียมตัวเล่นเลย ขึ้นบน ลงล่าง บอลโลจ่ายยัด ไป แอนโทนี speed boost ยังไงก็ขาด แล้วได้ assist อีกแน่ เรียบร้อย รู้เรื่อง คือฉีกไปเองแบบดวลหนึ่งหนึ่งมันเก่งมากเว้ยแซะมา โอเค สวย แอนโทนีทำโทษดิ ยัดมา perfect โอ้หนีไปแล้วอ้าวโหปั๊มบอลอีกแล้ว แอนโทนีเกือบวนใหม่ได้ ยัดเข้ามา โอ้โห มีคนหลงว่ะ โอ้โห มีคนหลงว่ะ การไปกับ skill คือจุดเด่นจริงๆเว้ย ของดีอ่ะ ล่างได้ปะขึ้นบน แอนโทนีเตรียมตัว เพียล็อก ช่องนี้แหละ อู้ perfect มาก ปั่นงามๆไม่เหลืออยู่แล้ว ปั่นแบบลูกดูดจริงว่ะ โอกาสแบบปั่นสิบครั้งโอกาสเข้าแบบแปดครั้งได้อะโอเคใส่ได้ แอนโทนี step over ดูดิ ดู step over มันดิ มันไปต่อได้ยาวๆอ่ะ อีกแล้ว ได้ assist แบบเยอะมากเลยเว้ยถ้าเล่นแอนโทนีอ่ะ คือดวลริมเส้นนี่แบบไม่แพ้ใครแน่อะอู้ได้สวนว่ะ ยัดขึ้นหน้าเลย perfect speed boost ไป ยาวๆ ตามตูดแล้ว ยังไง ยังไง โอ้ มีคนพูด เสร็จ โดนทำโทษ เกมสวนกลับเกมตึงอะเออ แล้วที่ที่สำคัญนะ เกมตึงผมมองว่าเล่นได้ชิวๆเลยเว้ย โอเค เอาโอเค เกมสวนกลับมา แอนโทนีเตรียมตัว หนึ่ง สอง โอ้โห ดู speed ดี อีกแล้วอ่ะ หลุดเดียว ปั่นไม่เหลือ อื้อหือเกมเคาน์เตอร์ถ้ามีแอนโทนีเล่นโคตรมันเลยเว้ย ล่างมา perfect แอนโทนี speed boost ไป พุ่งๆเลย บอลโล โอ้ ไม่ติด ไม่เป็นไร มุดเข้ามา ช่องนี้แหละ โอ้โห เรียบร้อย อันนี้ผมปั่นเข้าเยอะมากเลยเว้ย ปกติผมเล่นผมไม่ค่อยแบบปั่นเยอะนะ โอเค แกะมา perfect แอนโทนีช่องนี้เลย step over มุดเข้ามาปุ๊บไป step over ดีมากเลยเว้ย เออ เข้า weak foot ไป step over แบบมันดูพุ่งมากเลยเว้ย แบบพอๆ speed boost จริงๆอะแอนโทนีโอ้จ่ายไม่ออก รอปั๊มเลย เอ้า มีคนพลาด แกะมา ลงล่าง แอนโทนี ดูนี่นะ step over ซัด ไม่เหลืออีกแล้ว โอ้โห ถ้ามีช่องจุดเกรงใจแบบแอนโทนีผมกล้า step over เข้าเลยเว้ย ไม่ต้อง speed boost อะ ไปแอนโทนีเก็บได้ปะอู้ยังได้ว่ะโอ้เหลี่ยมแบบเมื่อกี้แบบได้เฉยเลย ไปต่อนะอึ๊บ step over เข้ามาอึ๊บมุดเข้ามา ปั่นดื้อๆโอ้โห ดูดิ ปั่นมันดูดเกินว่ะแบบเมื่อกี้โอกาสเข้ามันก็ไม่ได้เยอะมากนะไล่เพจต่อ perfect แต่สนามนี้มองแล้วแบบปวดหัวป่ะ step over ดึงเข้ามาหนึ่งที มุดเข้ามาก่อน มุดใหม่ ลูกดื้อ ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ ยังไงอะปึ๊บ อย่าบอกนะ โอ้โห หยุดไม่อยู่จริงว่ะ และมีลูกดื้อที่แบบดีมากๆเลยเว้ยแอนโทนีอ่ะ โอเค เอ้สวย ลงล่างมา เต็มตัวเลย แอนโทนีช่องนี้ อันนี้ขอปิดท้ายจริงๆแล้วกัน เพราะว่ามันเข้าอยู่แล้ว โอ้ปั่นแบบแทบเข้าทุกลูกเลยอะโอเค ปิดท้ายสำหรับบทสรุปของแอนโทนีเนี่ย ผมจะให้ pressing อยู่ที่ เก้าจุดห้า ถึง สิบ ครับ shooting ผมให้ เก้า ถึง เก้าจุดห้า passing ผมให้ เก้า ถึง เก้าจุดห้า dribbling ผมให้ เก้าจุดห้า ถึง สิบ แล้วก็ physical ผมให้ เก้า ครับสำหรับข้อดีหลักๆของแอนโทนีเนี่ย สิ่งที่ผมคิดว่าผมชอบที่สุดนะ เอาจริงๆมันมีเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็น pressing dribbling passing เนี่ย ตัวนี้มันทำได้หมด แล้วก็ attacking เอ ไอ ตัวเนี้ยก็ดีมากๆด้วย คือถ้าจะสรุปความโกงของแอนโทนีผมคิดว่าเอาจริง อี เอ แอบตั้งใจ boost พวก เอ ไอ ให้แอนโทนีเนี่ยมันเป็นตัว meta แล้วก็เป็นตัวที่แบบ เอ ไอ โกงมากๆ ในเรื่องของ pressing อ่ะเอาจริง pressing แอนโทนีถือว่าเป็นจุดเด่นที่ดีมากๆ เพราะว่าทั้ง step over กับ speed boost เนี่ยตัวนี้ทำแล้วมันพุ่งมากๆแอนิเมชันมันแบบมันไปยาวๆเลยนึกออกไหมแล้วจังหวะดวลหนึ่งๆเนี่ยเวลากระชากไปเนี่ยโอกาสที่แบบว่าจะวิ่งไปสุดเส้นแล้วแบบจ่ายให้เพื่อนสวยๆเนี่ยมันมีค่อนข้างจะเยอะและตรงเนี้ยผมคิดว่ามันคือจุดเด่นของแอนโทนีเลยครับส่วน shooting เนี่ยผมคิดว่า Finesse Shot Plus นะแน่นอนคือพระเอกของแอนโทนีเลยเป็นตัวที่ปั่นได้คมได้แรงและโอกาสเข้าเยอะมากๆ แล้วก็เป็นตัวที่ผมมองว่าโอกาสหลุดเดี่ยวเนี่ยถ้าไปดวลกับโกลเนี่ยโอกาสเข้าเนี่ยก็เยอะกว่าปีกตัวอื่นๆ และมากันที่ในเรื่องของ passing นะ passing ผมมองว่ามี incisive pass plus เนี่ยตรงนี้มันสำคัญมากๆสำหรับปีกเพราะว่าเป็นตัวที่สามารถเชื่อมเกมได้ แล้วก็เป็นตัวที่จบสกอร์ได้ ตรงนี้มันสร้างความหลากหลายให้แอนโทนีไปอีกระดับหนึ่ง ส่วนในเรื่องของ dribbling เนี่ยอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย dribbling เก้าสิบเก้า แบบเต็มทุกอย่างเลย แล้วก็เป็นตัวที่ผมมองว่ามัน dribbling เก้าสิบเก้า จริงๆ มันไปได้แบบพลิ้วมากๆ left stick คล่องแล้วก็skill move ห้าดาวเนี่ยมันทำให้ตัวแอนโทนีเนี่ยจับตัวในกรอบได้ยากมากๆเลยครับ และสุดท้ายเนี่ยในเรื่องของ physicality นะผมมองว่าอันเนี้ยมันช็อกผมมากๆเลย เป็นตัวที่แบบว่าเสียเหลี่ยมยากมากๆ แล้วก็ปั๊มบอลกลับมาเล่นได้ดี เอ ไอ ลูกดื้ออะไรพวกนี้แอนโทนีคือแบบว่ามันน่าเกลียดเลยอะคือตรงนี้ผมคิดว่ามันกลายเป็นจุดเด่นแอนโทนีทันทีเลย เพราะว่าจังหวะที่แบบว่าเหมือนจะไม่ได้บอลมันก็ปั๊มมาเล่นได้ ตรงนี้มันทำให้แบบว่าในกรอบมันดูน่ารำคาญมากๆเลยนึกออกไหมแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่านะผมจะเอาแอนโทนีตัว Team of the Season Honorable Mention ในราคา สองแสนหกหมื่น เนี่ยมาเปรียบเทียบกับไมเคิลโอลิเซ่ตัว Team of the Season ในราคา สี่แสน นะสำหรับคุณภาพของทั้งสองตัวนะเอาจริงๆตอนก่อนที่ผมจะรีวิวอ่ะผมคิดว่ายังไงแอนโทนีอาจจะเป็นรองโอลิเซ่แต่พอลองดูแล้วเนี่ยเรื่อง เอ ไอ ที่ boost ขึ้นมามันทำให้ตัวแอนโทนีผมพูดกล้าพูดเลยว่าตัวนี้มันเก่งกว่าโอลิเซ่เพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่าเนี่ยผมคิดว่าราคา สองแสนหกหมื่น เอ ไอ ดีขนาดนี้ครบเครื่องขนาดนี้ผมคิดว่าเอาจริงนะไม่ได้อวยแอนโทนีนะผมให้ สิบ เต็ม สิบ จริงๆ แล้วก็เป็นตัวที่ ผมต้องยืนยันจริงๆว่า อี เอ เนี่ยตั้งใจ boost เอ ไอ ขึ้นมาให้แบบมันดูโกงมากๆ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ Tier List นะ ผมก็จะเอาแอนโทนีตัว Team of the Season Honorable Mention เนี่ยมาเปรียบเทียบกับโมฮัมเหม็ดซาร่าตัว Team of the Season นะ มาเริ่มกันที่โมฮัมเหม็ดซาร่าก่อนแล้วกันซาร่าแน่นอน เอ ไอ ดีปั่นได้ แล้วก็เป็นตัวที่ผมมองว่าถ้าเล่นปีกขวาถนัดซ้ายเนี่ยซาร่าเป็น top choice อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นซาร่าเนี่ยยังไงก็สามารถอยู่ S บวกได้สบายๆครับ ส่วนแอนโทนีเนี่ยผมมองว่าตัวนี้เอาจริงนะเลเวลเดียวกับซาร่าไหมผมมองว่ามีสิทธิ์ไปลุ้นได้เลยเพราะว่าเอาจริงอ่ะซาร่ามันแอบเล่นยากนึกออกไหมแต่ตัวมันโกงอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ tier list แอนโทนีเนี่ยถ้าถามผมเลยว่ามันไป S บวกเหมือนซาร่าได้ไหมผมคิดว่าถ้าใครเล่นเข้ามือมันก็มีสิทธิ์นะแต่ว่าถ้ามองแบบทั่วๆไปเป็นกลางจริงๆผมมองว่าแอนโทนีเนี่ยเป็น S คุณภาพในราคา สองแสนหกหมื่น ที่มันดูแบบเวอร์มากๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือสมัคร membership เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับส่วนใครที่อยากพัฒนาฝีมือหรืออยากเล่นเกมนี้เก่งขึ้นเนี่ยตอนนี้ทางเพจ FUT ROSSI เนี่ยเปิดรับสอนแบบตัวต่อตัวเลยนะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถทัก inbox Facebook เพจ FUT ROSSI มาได้เลยครับบ๊ายบาย